โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ กรมแพทย์ทหารเรือ จัดกิจกรรมวันพยาบาลแห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ กรมแพทย์ทหารเรือ ได้จัดกิจกรรมวันพยาบาลแห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และมอบรางวัลคนดีสีดอกปีบ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจ และแบบอย่างที่ดีให้กับบุคลากรในโรงพยาบาล พร้อมให้บริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ในวันนี้อีกด้วย ในวันนี้พลเรือตรีอานันท์ นิ่มนวล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ กรมแพทย์ทหารเรือได้เป็นประธานในพิธีถวายราชสักการะและกล่าวอาเศียรวาทราชสดุดี สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ที่ได้ทรงอุทิศพระองค์ปฏิบัติพระราชกรณียกิจในการพัฒนาสุขภาพอนามัยและคุณภาพชีวิตของประชาชนในทุกกลุ่มให้มีสุขภาพดีทั่วหน้า โดยฝ่ายการพยาบาลนำโดยนาวาเอกหญิงอุบลรัตน์ เชาสุโข รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลฝ่ายการพยาบาลได้กำหนดจัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติเนื่องในวันพยาบาลแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประกอบด้วยการจัดกิจกรรมมอบรางวัลคนดีสีดอกปีกโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ให้กับพยาบาลและพนักงานช่วยเหลือผู้ป่วยที่มีคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพเพื่อเป็นแรงบันดาลใจและแบบอย่างที่ดีให้กับบุคลากรในโรงเรียน และแบบอย่างที่ดีให้กับบุคลากรในโรงพยาบาล และจัดกิจกรรมสนับสนุนการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ให้กับประชาชนในโอกาสเดียวกันนี้ด้วย ทั้งนี้มีผู้บริหารทางการพยาบาลและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เข้าร่วมงานแบบ New Normal ณ ห้องประชุมคลองไผ่โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือ จากนั้นพลเรือตรีอานันท์นิ่มนวลผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือได้นำคณะผู้บริหารข้าราชการและบุคลากรทางการแพทย์ ถวายพวงมาลัยพระกรพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีในโอกาสเดียวกันนี้ด้วย News ยี่สิบสี่ นิราชทิพย์ศรีรายงาน